อย่าเพิ่ง
โอ้ดูฝั่งโน้นดูหน้าฝั่งโน้นดูหัวร้อนดิ เฮ้ย
ผู้ที่สร้างสาวน้อยมหัศจรรย์
สารเคมีเอ็กที่มีเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว
ทำไมหน้าเศร้าจังอะ
เป็นการแกะที่สร้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาแกะกล่องสุ่มกัน วันนี้เรามาแกะไกลถึงจันทบุรีเพื่อที่จะเพิ่มโชคของเราให้ดีขึ้นแบบ 3,000%
ขอจ้า
โอ้โหสามพันเปอร์เซ็นต์เลยพี่เฟรม
ใช่แล้ว
เฮ้ยสามพันเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะ
ถึง3,000%เลยคือแบบอยากได้อะไรคือได้ได้ได้เต็มร้อยขั้นต่ำคือ
อ่าโอเค
99 อืม
โอ้โห
นั่นแหละเออ
มาตรฐานสูงเกิน
ใช่แล้วคืออันนี้เราไปซื้อมาที่จันทบุรีนะคะ ทุกคนแบบว่าเหลือบตาแบบเนี้ย เราเห็นพอดี
แล้วเราก็บังคับให้พ่อกลับรถ
ถูก นั่นแหละ ก็วันนี้เราโดนไป 2,170 บาทของน้องฟิวทั้งหมดนะคะ ทุกคนของแม่ก็อีกนิดๆหน่อยๆเฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil แล้วจะหยิบออกมาทีละจุ่ม
เหรอ
ใช่ ซึ่งวันนี้ของหนูมีหนึ่งสองสามสี่จุ่มทวนของแม่มีอีกหนึ่ง เดี๋ยวให้แม่แกะก่อนเดี๋ยวมันจะแบบ
ฮะ เดี๋ยวนี้แม่มีแบบ อะไรอ่ะ
เขาค่อยๆมาทีละนิด
เหรอ ของแม่เป็นไร
เอาชินจังมาจ้า
พวงกุญแจ
ชิน
เอ๊
โอ
จัง
้
นี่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 
นี่เดี๋ยวให้ดูข้างๆ แม่บอกแม่อยากได้ตัวไหนจิ้ม
แม่ได้ชิโร่
อยากเลือกตัวนี้
ซีเขียนเลยเหรอ
จริงจังเลยเหรอ
ใช่อันนี้ secret เหรอ
ไม่รู้อ่ะอ๋อ
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
นั่นแหละตัวนี้แหละ อืมไม่มีอะไร
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยแต่แพ็กเกจเขาสวยมากเลยนะ
ใช
เป็นเหมือนโฮโลแกรม
อืม
่
โอ้ยทุกคนไม่อยาก spoil แล้วที่ออกมาเลยดีกว่า
อ้าว
เอาอะไรของเขาเนี่ย
อะ อะไรวะฟิล์ม
มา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 อวดคนเดียวไม่ได้ขออวดบ้าง นี่ น้องฟิวซื้อมาเป็น Space Molly 100% Mega Collection Space Molly อา
สำเนียงไหน่เนี่ย
หมอนหลี
นั่นแหละ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆ น้องฟิวจะกดใน TikTok แต่ว่ากดไม่ทัน เราคือมาได้ในนี้ อันนี้กล่องละ 550 บาทนะคะ ทุกคนมี secret ด้วยหนึ่งในร้อยแปดเลยเหรอ
อุ้ยมันต้องขนาดไหนเนี่ย
ไม่รู้แต่ไม่น่าใช่ น่าจะอ่านมั่ว โอเค แล้วก็
อะไรเนี่ย
เอ้ยนั่นแหละ แต่เราก็ยังไม่ได้แกะแม่แกะเร็วๆหนูอยากแกะของหนูแหละ
อ่ะอีกสองกล่องคืออะไรของฟิลก่อน
อีกสองกล่องเป็น Powerpuff Girl X Cry Baby คืออันเนี้ยน้องฟิวอ่ะได้ bubble แบบอันนี้แล้วก็ bubble แบบอันนี้ไปแล้วคือใน เฮ้ย ใจเย็น
อ่ะเมื่อกี้บอกให้แม่แกะ
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็คือของน้องฟิวไอคอลเลกชันนี้ใช่ไหมน้องฟิวอะขาย bubble อันนี้ก็คือจะมี bubble สามอันแต่จริงๆน้องฟิวอยากได้โมโจโจโจ
อือหือ
อันนี้ก็ 520 บาทนะคะ ต่อมาเป็น Crying Palette นะคะทุกคนก็จะเป็น Cry Baby X Pop ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือไม่เคยแกะแต่อันเนี้ย
ใช่
secret น่าจะเป็นเจ้าหญิง ส่วนน้องฟิวอยากได้อันนี้เป็นเป็ด
พี่มีตัวนี้ Good Girl มีตัวนี้ น่ารักมาก แค่พูดเฉยๆรู้ว่าไม่ได้ เดี๋ยวจะเจาะพุง
โอเค แม่แม่แกะแม่แกะแม่แกะ
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นของแม่ก่อนใช่ป่ะ
อ่าทำไมไม่ฉีกเลยอ่ะ
ของแม่ใครจ่ายพ่ออยากรู้
แม่จ่าย
จ่ายเองสิ
โอ้โห
เดี๋ยวพังเก็บไปถึงบัตร
อ๋อ
แม่แบบบัตรงอมาก คือน้องฟิวเห็น
อ่ะอ่ะ
แต่ว่าเขาจะมีแบบบัตรแกะกล่องสุ่มอะไรอย่างงี้
โหแม่
น่าน่าจะแข็ง
in trend ว่ะแม่เขาเรียกอะไรนะแกะกล่องสุ่ม
อืมเขาชอบเขาชอบ
อืม
เขาจะเลือกแค่แบบว่าชินจังอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเขาชอบจริงจัง
เขาเล่นเป็นอย่างเดียว
อ้าวดูแกะที่เละหมดเลย
เออทำไมมันเละอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไร
แม่เละไปเถอะ ไม่เป็นไร
ไม่ข้างบนเขาเป็นอย่างเงี้ยแหละพวกของ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แม่เดือนได้เป็นอะไรนะ
แม่อย่าดูการ์ดนะหนูดูเอง
แม่ดึงออกมาดูการ์ดก่อนไม่เอานะว้าย
เฮ้ยเห็นแล้ว อ้าว ไม่มีการ์ดให้ดู
ตัวที่แม่อยากได้อะ
ได้ชินจังสักทีได้ตัวหน้ากล่องเลย
ไหน เอ้ย น่ารัก
เฮ้ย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 
นี่แม่บอกแม่อยากได้ตัวนี้แม่ก็ได้ตัวนี้
เอ
แล้วก็ได้ตัวหน้า
อ
อืม
กล่อง
เฮ้ยไหนขอดูแม่
เฮ้ย จุ่มแม่น
สีเดียวกันกับรถเลยอะสีเหลืองอะ
แม่นี่เขาใช้คำว่าจุ่มแม่น
จุ่ม สุ่มค่ะซอเสือ
ว่าไม่ได้
อ๋อมันคือ secret เลยเหรอ
แกะออกมาดูแม่แกะออกมาดู
หรือไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่
ไหนขอดูหน่อย
อ๋อมันดูจากสีตา อันนี้คือตัวนี้
อืม
ไหนไหนแม่ขอดูหน่อย
อ่ะให้
อ๋อ ต้องดูจากลายตาหรือเปล่า
นี่
ใช่ใช่ลายตาแม่คือตัวนี้ มันจะคล้ายๆกับตัว
อืม
secret ใช่ไหมแต่ secret ตาเขาจะเป็นวิ้ง
อือหือ มันเป็นดาวใช่ป่ะ
เออแต่นี้คือของแม่เอาเป็นตัวหน้ากล่องก็เป็น
อืม
อืม
ตัวชินจังอยู่ดี
เฮ้ยตัวกลางตัวกลางเลยน่ารักเลย
ใช่
อ่ะโอเคไหนขอดู detail หน่อยแม่ดีขนาดไหน
อันนี้เท่าไหร่
เฮ้ย เออ
สี่ร้อยห้าสิบ
โห
รอบก่อนฟิล์มก็ซื้อให้แม่อย่างเงี้ยแหละแต่ได้เป็นหมู
เออ
อ่ะเก็บไว้ <laughs> ถูกใจเขาแล้ว
นู่นฝั่งนู้นเขารอ
อ่ะมา เดี๋ยวมาลุ้นของฟิลกัน
นี่อันนี้น้องฟิวซื้อมาสองอันเดี๋ยวน้องฟิวจะแกะอันนึงก่อนนะคะทุกคนเป็น Space Molly จริง
พูดเหมือนพี่ฟิล์มอีกแล้วเมื่อกี้แกะสองอันแล้วแกะหมด
ๆเออไม่หมายถึงมีซื้อมาสองอัน แต่จะแกะอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปแกะอันอื่นแล้ว
แต่สแกนเดียว
อ๋อ
อันนี้กลับมาวันสุดท้าย มาทุกคนมาดูว่าน้องฟิวอยากได้อันไหน น้องฟิวอยากได้ที่เป็น
อ่ะ
candy สีหวานๆอันนี้ กับตัวที่เป็นเคสแฮร์ลิงฮาร์ลิง something นี่แหละอยากได้สองตัวนี้
คลิป
แล้วน้องฟิล์มมีตัวไหนแล้วบ้าง
ไม่มีเลยคอลเลกชันนี้ แต่ว่าจะมีคอลเลกชันหนึ่งที่ไปซื้อแบบแกะมาแล้วที่มันเป็นแมวสีชมพูอะ
อือฮึ
อ๋อ
มาทุกคนมา
นี่เป็น Pink Panther เหรอ
ใช่ เราจะแกะจากตูด
น้องแคนดี้น่ารักสุดปะ
แล้วแต่คนชอบค่ะ อุ๊ยพูดจาดีมาก
อะไร
มาค่ะทุกคน ว้าย เปิดตูดมาเจอการเลยไม่รู้แล้วเนี่ย
ไหนขอดูขอดูขอดู
ได้น้องสเปซตัวนี้นะคะ เป็น watermelon
แตงโมโหวันหลังไม่เปิดจากตูดแล้วทุกคน เปิดมาจ้าเอเลย
นี่ไงได้เป็นตัวแรกเนี่ย watermelon
ไหนตัวไหน
คืออันเนี้ยพี่มันเหลือ
เอ้ยไม่ใช่ น้องเป็นคริสต์มาสนี่หว่า
อ้าว
พูดผิดคริสต์มาสคริสต์มาส
จบ ใช่ก็คือที่น้องฟิวเลือกมาสองอันใช่ไหมคือน้องฟิวเอามาจากบล็อกใหม่เลย
แต่น่ารักอะ
คือบล็อกเก่ามันเหลือหนึ่งอันแต่น้องฟิวเอาบล็อกใหม่เพราะว่าถ้าสมมติเอาบล็อกเก่าหนึ่งอันใหม่หนึ่งมันจะซ้ำ
อ่าฮะ
ว้าย
เว้ยแต่มันน่ารักมากเลยนะ
อุ้ยอุ้ยขาหมุนหมุนก่อน
นี่ฟิลดูข้างหลังเขาดี detail ข้างหลังเลย
นี่ใส่หมวกได้ไหม
นี่งานเขาดีนะ
นี่
อือฮึ
A B แล้วก็มีปืนด้วยน้องฟิวแกะปืนมาแกทลีนยิงมัน
ชิ้น
นี่ เห็นไหมล่ะ
อืม
ปอกปืนหน่อย
นี่แต่น้องฟิวจะเอาอันนี้ออกมาไอ้ที่มันเป็นเหมือนสกอตเทปสักอย่างอื้อหือมันมันเหมือนเยลลี่หนอนเลยอะข้างๆอะเห็นไหมบางทีเหมือน
หิวอีกแล้วเหรอ
เหมือนเยลลี่หนอนยักษ์อะ
เนี่ยไม่ได้กินทุเรียนก็มาหิวเยลลี่ก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
หิวอีกแล้วเหรอ
หิวมาก นี่ทุกคนดู อันนี้เป็นคริสต์มาสอุ้ยแต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทันมาแล้ว
ทำไมเงียบจัง
ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อมาใหม่
เหงาอ่ะแม่เขาเขาโคตรเหงาเลยอ่ะ คือแบบ
ไม่เป็นไร ไม่ได้กรี๊ดเลย
เออว่ะ
ปลอบใจตัวเอง
มามาแกะ
ไม่ถ้าแบบไม่เห็นการ์ดมันก็ยังจะแบบเอออออยู
เหร่อ
แต่มันเปิดมาแล้วเจอการ์ดไง
เสียงโคตรเหงาอ่ะ เงียบเลยอะ
โมโจโจโจ้เนี่ยเหรอ
ไม่เราจะเอาวันนี้ อุ้ยเอามาจะเจอก่อนกันได้มาทุกคน
ฉีกข้างบนเลย
คือคือตอนซื้อมาใช่ไหมอันเนี้ยห้าร้อยยี่สิบแล้วน้องฟิวไปดูใน TikTok มาเขาบอกว่าโมโจโจโจหนักหนึ่งร้อยสองกรัมถ้วน
ซื้อ
คือ
อือฮึ
มาแล้ว
มันจะหนักที่สุด
อ้าว
แล้วน้องฟิวรู้สึกว่า
อันนี้มันเบาไป
ใช่
เอ้า
มันจะหนักประมาณหนึ่งขีด
แล้วทำไมตอนเลือกไม่ดูให้มันหนักๆอ่ะ
เออ
ลืมคิด
คือไม่รู้ไงว่ามันหนักสุด แล้วเพิ่งกลับกลับบ้านมาเพิ่งเล่น TikTok
ก็มันตัวใหญ่สุดนะ
รอ
ไม่ใหญ่สุด
หัวมันโตไงมันเลยหนัก
อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ Secret
อืม
อ่ะ
หนักหัว
ตีเข็ดให้มันจบจบไป
โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกัน
มาโอ้ยไม่เอาแกะจากตูดนะ <laughs> อย่าแกะจากตูดเขามีหัวให้ก็แกะตรงหัวนี่แหละ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
เฮ้ย
ไอ้ยะ
ไม่เอา blossom เอ้ยไม่ใช่ไม่เอา bubble พอกันที <gasps> ยังไม่เฮนะแน่
มาหยิบซองมา
ก็คือแอบลุ้นอยู่นะว่ามันจะซ้ำอ่ะ อย่าเพิ่ง
โอ้ดูฝั่งโน้นดูหน้าฝั่งโน้นดูหัวร้อนดิ เฮ้ย
ผู้ที่สร้างสาวน้อยมหัศจรรย์
สารเคมีเอ็กที่มีเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว
ทำไมหน้าเศร้าจังอะ
เป็นการแก่ที่สามอ่ะสารเคมีเองศาสตราจารย์
โอ้
professor
ไหนเขาดู
นี่ไงศาสตราจารย์
โอ้โห
พอ อันนี้คือจุ่มที่จุ่ม <laughs> อันนี้คือสุ่มที่สามของ Powerpuff Girl คือต้องซื้อยกบล็อกเหรอถึงจะได้
เออ
ไปซื้อแกะแบบเช็คการ์ดมาก็จบละ
มันแพงไง
ไม่แต่แพงมาก
บ้าเมื่อก่อนนี่เขาขายกันตัวสามร้อย
ใช่
เดี๋ยวนี้อ่ะ
พออยากได้ปุ๊บโอ้โหเจ็ดร้อยเลยเห็นไหมล่ะ
เออ
เหรอ
เราเฟรมมันไงพอเราอยากได้ปุ๊บเฮ้ยแพงเลย
เจ็ดร้อยห้าสิบไง
ในเขาดูหน่อย
อันนี้สารเคมีอีกที่เขาทำตก
อันนี้เรามาแบบตื่นเต้นหรือว่าอะไรกันแน่เนี่ย
จ่อยจังวะ
อืม
คือมัน energy หมดตอนเปิดคลิปแล้วไง
เออ
แล้วไหนบอกว่าเปิดนี่ได้
พาเลทพาเลทหนักมาก พี่รู้สึกว่ามันหนักไป
เออ
มาพาเลท
คือมันอะไรเกินอะไรเกินนี่ไปหมดเลยอะ
โหดูดูหน้าตาดิ
ไม่เอาอันนี้เก็บไว้สุดท้ายเพราะอันนี้เราไม่คาดหวังแต่ก็คาดหวังอยู่น้องฟิวจะมาเอาอันนี้ก่อน
อะไร
แกะอันนี้ใหม่ทุกคน Space Molly หนึ่งร้อยเปอร์เซ็น
อันนี้อยากได้ตัวไหน
อย่างน้อยอยากได้ candy กับไอตัวนี้
อ่าโอเคไม่ได้
เอา
หมดไปตั้งสองพันหนึ่งให้หนูได้ทุกตัวเหอะ
เออไม่มีตัวไหนที่อยากได้เลยอะทุกคน
อ่ะมาลุ้นกัน
มีการไหม มีการหยิบไป ไม่มีเอาออกมา
ไม่มีหยิบขึ้นมาเลย
ไม่มี
อย่าพูดอย่า react ห้าม react ทำหน้าปกติเข้าไว้ฮึบ
จริงเนี่ย
อืม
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 จะร้องไห้ อุ้ย
สักที
ได้อะไร
ได้ตัวที่อยากได้เป็น อ้าวกล่องหาย
เฮ้ย มันสวยมากเลยนะ
นี่ไง
นี่เป็นตัวสีข้างล่างอันนี้
เออ
สีสดมา
เฮ้ย ตัวนี้
ก
พีทฮาริง
สวย ตัวนี้สวย
เออตัวนี้สวย
แฮริง
ใช่จริงๆ น้องฟิวอยากได้ตัวบนกับตัวล่างแต่หนูได้ตัวล่างมา
เอาปืนปืน
เฮ้ยอุ้ยแม่เขาปลอบใจเอาปืนเอาปืน
เอออย่าลืมปืนน้อง
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยขอดูใกล้ๆดิฟิว
สวยมาก
ไอ้ตัวนี้สวยนะ
ไอ้นั่นปรับแขนได้หมุน
อืม
สีสด
แขนได้ปะ
เอ้ยเอ้ย สีสดม
เฮ้ย สวยมากเลยนะ
อืม
าก เหมือนบัตรไลเยียมันเหมือนเป็น
เฮ้ย
feel เอเลี่ยนหน่อยๆ
อืม
เฮ้ย คือน่ารักอ่ะ
ดูดูข้างหลังเขาดิข้างหลังก็สวย
แป๊บนึงนะคะ น้องฟิวขอ
อ๋อมันคือไอตัวไอเนี่ยเหรอ มันเป็นแบรนด์ที่เขาเอามาทำเป็นลายเสื้อบ่อยๆไง
นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้
เคยเห็นปะเนี่ยเนี่ยไอแบรนด์เนี้ยพ่อน่าจะเคยคุ้นๆปะ
อืม
เสื้อมันแพงอยู่นะ
น่ารักมากเฮ้ย
อ๋อ น่ารักอยู่ดิ
เฮ้ย
ลองเปิดหมวกเขาออกดิ
จะเอ
นะดูตาเขาดิเห็นนะ
อืม
หัวเหมือนบัลเลเยียเลย
มีลาย
อือฮึ
เออ
หัวม่วง
อ่ะ นี่เลยการ์ดเขานะครับ
เอ๊ะเหลือแคนดี้
มีเสียงว่ามีเสียงว่า
แคนดี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดมาใหม่
โอ้โห
อ่ะอ่ะอันนี้ว่าหนักฉันอยากรู้ว่าเธอจะได้ตัวไหน
ว่า นี่จริงๆ หนูอยากได้ตัวนี้ทุกคน อะไร ugly duckling เนี่ยตัวนี้แต่น้องฟิวว่า secret ก็อาจจะออกมันหนัก แต่มันก็หนักทุกตัวแหละ crybaby อะเนาะ
อ๋อแต่อันนี้ตัวนี้เห็นเขาว่าแพงอยู่นะ
ใช่ตัวเนี้ยคือน้องฟิวแบบเห็นแล้วแบบโอ๊ยสะดุดตารักแรกพบเลยอะ
เบอ
แต่น้องฟิวว่าถ้าหนักมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูความเป็นไปได้ก่อน
อื้อหือ หลักแรกพบ
ความเป็นไปได้น่าจะเป็นไอตัวขายาวๆ มันอาจจะแบบต่อกันหัวหนักแล้วขาแบบ
แต่จริงๆคอนี้มันหนักทุกตัวเพราะว่าหัวมันโตโต
ไม่ไม่แม่ลองจับดูแล้วแม่
ใช่ อันนี้คือหนักสุด
อืม
ในบล็อก
ก็ของปลอมจบ
มาทุกคนแกะนะ
สุดารัตน์
แต่ฟิล์มมีแล้วตัวหนึ่งมันน่ารักจริงคอเนี้ยแล้วเห็นเขาว่าคอนี้มันแพงมากตอนนี้เราคนตามหาอ่ะ
จริง โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่มีใครเล่นด้วยเลยโถ
อ่ะ
เอาละเดี๋ยวมาลุ้นกัน
เฮ้ยทุกคนมันหนักมาก มันแบบ
ก็เงินเงินอะเงินเงิน
หนูว่า
อะไร
มันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่ละ
เขาอยากได้ตัวไหนนะ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ตัวที่เขาอยากได้
เฮ้ย
แต่มันน่ารักมาก
สิงโตเหรอ
สิงโตโอ้ย
หัวเป็นกำมะหยี่แล้วเพิ่งรู้
นี่
เอาเป็นฟรีไรออน
สิงโตอุ้ยไม่เหมือนมัน
เขาออกกำลังกายไง
เหมือนมันจะอยู่ใกล้ๆกับตัวที่หนูอยากได้นะ
ไม่น้องเป็นขบวนพาเหรด
อืม
อ๋อ มันหนักเพราะว่าหัวมันอันนี้ไง
น้องเป็นขบวนพาเหรด
นี่ก็น่ารักอยู่นะ
อืม
น้องมีเพื่อนด้วยเป็นหนูเป็นไอ้นี่ไงราชสีห์กับหนูไงเหมือนในนิทานปะ
ใช่
นี่อะไรเอ่ย
เป็นพอบหนู
อันนี้หนูเหรอ
เอ้า
เขาได้กรีดอันเดียวเองอะ
แล้วมันก็หงอยไปตลอดทั้งคลิปเลย
หน่อยอ่ะ
หมายความว่าไงเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่
โอ้โห
เฮ้ย LINE MAN ส่งแมสถามเขาเอ้ยที่นี่มีปะเนี่ย
จันทบุรี ตลกละ
ก็น่ารักอยู่
ก็ได้อยู่นะน่ารักอยู่
ใส่ห่วงให้เขาก่อน ใส่ห่วงให้เขาก่อน
แม่เดือนก็ถูกใจสิ่งนั้นนะครับ
เอ้า ก็บอกว่าอยากได้ตัวนั้นแล้วมันได้ไง มันก็คือโอเคไง
อื ม ก็จบอ่ะนะครับ
เออนะ
คือคุณจะขิงเหรอคะ
เออ
เปล่าก็พ่อถามมา
อ่ะขอดูหน่อย
แกะเหมือนเศร้าเนาะต้องมีแต่ตอน
อืม
ใส่
ดีใจ
เคยเจอคลิปแก่คลิปไหนเศร้าแล้วคนดู
เพลงเศร้าให้ด้วยนะ ว่าใส่เพลงเศร้าด้วยนะทุกคนหน้าปกสีขาวดำน้องฟิ
เหรอ
ดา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 
วแก
ดูเด็กเขามีแกะแล้วมีความสุขกันนี้แกะเราเศร้าอะไรก่อน
เนี่ยแล้วพอยิ่งหน้าสดมาแกะยิ่งเศร้ากว่าเดิมหน้าจืดมาก
อ่ะโอเค
แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนถึงนั้นก็ได้ตัวนี้ได้ตัวหนึ่งนะ
อืม
จ้า
น่ารักจังเลย
โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการไปแกะกล่องสุ่มในครั้งนี้นะคะ ทุกคนมีทั้งหมด 4 ตัวได้ตัวที่อยากได้หนึ่งแล้วก็แบบตัวอื่นๆ 3 ตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็คลิปหน้าเราดูกันด้วยเดี๋ยวเราจะไปหยิบมาเพิ่มแล้วก็มาแกะให้ดูนะคะ ทุกคน บอกเลยของมันต้องมี โอเคงั้นสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
จะร้องไห้แล้ว